English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ตอนเด็กๆ นีน่าชอบมากระโดดน้ำกับเพื่อน ตรงนี้เลย ถ้าเราอยากจะชวนเพื่อนกระโดดน้ำอย่ารอช้า Let's jump in. Let's jump in. เรามากระโดดกันเลย
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าให้กระโดดตอนนี้เนี่ย ตายแน่ๆ โรงพยาบาลสถานเดียว
หุยมีคนตกปลาด้วยค่ะ Fishing fishing การจับปลา การทำประมง และเวลาตกปลานะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือคันเบ็ด แล้วก็ต้องมีเหยื่อด้วย fishing rod fishing rod คันเบ็ด bait bait เหยื่อ แต่การตกปลากับนีน่า ตกยังไงก็คงไม่ได้ ดูคนอื่นตกดีกว่า ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ